มือมึงออกดิ
<laughs> ลืม
อย่าปักหมุดพี่นะ ยังไม่มีข้อความสะกดนะ จ้า เฮ้ยทำไมไม่มีข้อความขึ้นวะ อ๋อขึ้นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาลาบเลือดนะครับผม ลาบเลือด ผมก็มั่ง เอาทำสุกหรือทำดิบ ดิบนะ ฮะ ดิบดีกว่า เอาดิบนะ
มันบ่มีกาวดักมันวันไล่หลาย กาวดักมันเบิด
ยายซื้อมาจากโลเนี่ย
2 โล
2 โลเรียซ้ำเนี่ย
ในตู้เย็นยังอยู่
บอก
บ่มักฟักของแข็ง
อันนี้ก็แม่
นี่แม่ซอยได้ วันนี้ละกันซอยแบบเดิมละแต่ว่าอันฟักเบิดละบอก
มันเลยดิ
มักซอย
เนื้องามงามครับ ยาวไหลแม่ค้าสีแนมย่ายสีแนม เอาซ้ำแย่ขายส่วนมากขายจักบาทได้
ไม่แต่ตั้งว่าที่บ้านเนี่ยพิเศษแต่จัง60 70ก็ว่าไป ให้มันร้อนๆจังหน่อยก่อน ได้กินร้อนๆ แมงวันเขาไล่แมงวันออกแม่ไล่แมงวันออกแล้วปิดปากถุงไว้แมงวันเขา
ร้านย่ายร้านย่ายครับคนดูกี่คนว่าไอ้
39
39คนนะครับไอ้แคปหน้าจอพี่หน่อยแคปข้างพี่หน่อยแล้วก็หันมาดูพี่หน่อย
ไหนพี่เนี่ย
แคปหนึ่งสองสาม
ไหนวะ
ได้ยัง
เดี๋ยวนะ
เน้นเน้นมือนี้เน้นเน้นบาวอะไรล่ะ ขอเมนูตัวเดียวครับมื่อนี้ผมชอบนะครับผมโอ้ยหน้ากูไง หน้าข่อยก็ยังงุ่น เมาเหล่าวันสวงเลยวะ ไอ้พงษ์พงษ์ให้ทีเด็ดหน่อยพงษ์ เดี๋ยวเฮ็ดลาบก่อน วันนี้นะครับผมชอบแลมโบ้นะครับนะปิดแฟลชพี่หน่อย โอ้ยตากล้องมันเป็นแนวใดวะตากล้องเขาเนี่ยเอา นะ ผมชอบแลมโบ้นะครับวันนี้ หนักอาวุธหนัก หนักหลาย วัว เดี๋ยวผมปรุงอีกก็ได้ย่ายมั่งไปเลยก็ได้ครับ ได้ขึ้นอะไรเนี่ย
อยากช่วย
ย่ายว่าญาติสูยิ้ม เอาหัวลงไป โอ้ยนะครับนะปรุงน้อย แค่นี้ไปปรุงนะครับย่าย
งานนั่นก็
ไอ้นึกว่าแฟมไปงานแต่ง
โอ้ รอแล้วเขาไม่ได้ซื้อ
บอก
ดิวไปคนเดียวเหรอ
นี่เหรอ
แม่นว่ะ
เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวก่อนไปให้
นี่ตบ
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวสดก่อนชิมก่อนชิมก่อนไม่ได้ปรุงมันอะ
ตรงของผมอ่ะ ของผมไหม
จางเนี่ย แต่ว่าแซ่บแล้ว
พอ
ใส่พริกป่นเดียว อาจารย์ผมให้ทีเด็ดหน่อย
ถนนชัย
เอาโอ้ยแลมโบ้ไอ้เหี้ย
กระดูกคนละเบอร์ครับช่อง7สีวันนี้จัดไปที่ถนันชัย
ผมให้แลมโบ้นะครับนะแลมโบ้นะครับ แลมโบ้
ฝนตลอดเวลาฝนนะโดนตลอดเลย
แลมโบ้แลมโบ้วันนี้แลมโบ้อ่ะ
ฝนตลอดโดนตลอด
เสร็จแล้วครับ
ข้าวเหนียวอะไรข้าวเหนียวสอง
แลมโบ้นะครับวันนี้นะไอ้บ่าวพวกมึงเพิ่งตื่นมาเนี่ย
ตื่นนานแล้วพี่
ฮะ
ตื่นนานแล้ว
ได้วิ่งป่ะ
ไม่
มีขนมจีนไว้
หึ
แม่
เต็มที่เลยนะครับ
กินได้ขนมจีนอ่ะ
เดี๋ยวน้องกินได้หนู
กินได้
กินได้สิหิวอ่ะ
เออกูอยากไล่รถจังสี่ดิ ครับตามไปได้ที่รถเนาะ ตอนทักป๋องก็สิแซ่บเลยเนาะตอนทักป๋องเย็นเย็น หลายประคักเลยเนี่ย
ชี้ไปซื้อเลยชี้ไปซื้อ
เอานึกว่าน้องแฟมไปงานแต่งน้ำเขาด้วยเนี่ย
ของแค่ไม่ได้ไปแล้วอันเขาเจ้าไม่ไปอยู่ร้านได้
บ่
ไอ้พี่อามกับติดโควิดไอ้เตยกับอยู่
เอาอาม ติดแล้วบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
ใช้ติดทัดประกันยังวะ
บ่
ประกันเมื่อเดือนหน้านี่
อันอามบ่ได้ประกันเลยบ่
ของแพมหอดท่านไหนมัน
เจ้าแสน
กี่วันนะประกันอ่ะ
ฮะ
กี่วันได้
โอ้ยแพมร้องเป็นเดือนแล้วต้องไปตามที่บริษัทอ่ะ
พี่เทนยังไม่ได้เลยพี่เทนอ่ะ
ฮะ
พี่เทนยังไม่ได้เลย
พี่เทนต้องไปตามที่บริษัทของแพมก็ไปตามที่บริษัท
ตามยัง
ตามแล้วมันเพิ่งมีข้อความมาเนี่ย
เบิ่งนะตากล้อง
ถ้าไม่ตามมันก็เงียบหายอยู่งั้นอ่ะ
มันจะจ่ายมากไปเหมือนบอกว่าจะเบี้ยวแล้ว
จวด เยี่ยม
ขนมจีนหมดยังพี่ พี่บง ขนมจีนหมดยัง
เอา
ขนมจีนหมดยัง ฮะ หมดแล้ว
อู้
หมดแล้วพี่
เอ้ยไปดูเนี่ยมาเดี๋ยวเนี่ยกินข้าวเหนียวดิกินนี้ไป
ว่าตามอย่างเงี้ย ลงตามมาเริ่มเลย เอาของยายเยอะ เอาเลยเด้อบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาบ้านมาพวกอยู่กระบาหลวงคือเอาแหละ แซ่บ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 โอ้สวัสดีครับผมลุงร้อยมาลุงต้อย ซอยจุเอาก็ฝากหน่อยนะผมออโต้จุดอาวันนะครับที่ปักหมุดไว้เลยนะครับนะฝากหน่อยนะครับ ออโต้จุดอาวันนะครับนะกระลาบก้อยมือนี่เศร้าๆหน่อย
ไอ้เนี่ยผักเยอะแยะเลย
เฮ้ยผมซื้อมาจากป่องนะคือจวดแต่ว่า ใครเบอร์หนึ่งครับไอ้800,000ครับผมมาลุงต้อยมา ก้อยคือเขาแล้วครับเนี่ย นะครับก็ฝากนะครับออโต้จุดอาวันนะครับเงินสะดวกเงินคล่องมากนะครับแล้วก็ปลาร้าสับสั่งได้นะครับไอ้บ่าวเอ้าบ่าวมึงกินด้วยเหรอ เอามึงคนใต้ไหมเหรอ
กินเก่งมาก
เดี๋ยวพอได้ไหมบอกรสชาติหน่อย
อะไร
อร่อยไหม ต้มแซ่บๆพร้อมครับผม โซบ้า บ่าวมันลองพูดดิโซบ้า บ่ แต่ให้โอ้กินไม่หยุดกินไม่หยุดเอ้า โอ้สามมันเลย แต่แซ่บแซ่บไปลุง ได้ให้หลายหลาย โอ้ย ผมจะเตือนผมก็ได้ โอ้ ขอบคุณนะครับผมออโต้จุดอาวันนะครับนะวันนี้ที่เด็ดของผมนะครับผมเพชรแสนแสบนะครับ ต่อแพงซะเหลือเกินนะครับนะเมืองเพชรก็ไม่ธรรมดานะผมไม่ลองไปเลยแต่เพชรแสนแสบขึ้นสีเสื้อสจต้องนะครับผมไปยิม เพชรแสนแสบต่อทั้ง2 3 1ครับผมต่อแพง
นอกพี่
ลอง
ลองไม่ได้ลองไม่ได้น็อก
นอกไหม
เดี๋ยวลอง
เหรอ
น็อก
นอกเหรอ มาได้ครับลาบเลือดแซ่บๆครับผมก็ฝากนะออโต้จุดอาวันนะครับนะเงินสะดวกเงินคล่องมากออโต้จุดอาวันนะครับนะ เอาซ้ำเดียวผมกินข้าวก็ได้ครับเด้อก็ฝากหน่อยออโต้จุดอาวันนะครับเงินสะดวกเงินคล่องมาก แม่เท่าขายของอยู่นี่แหละครับลาบเลือดซอยจุมาเด้อครับเด้อ กินข้าวก็ได้ครับเด้อ ส่วนแสงมันนี่มากินน้ำแน่แสงมันนี่กลับบ้านนะครับโอ้ยบ่เห็นหน้ากันดอกครับผมนอกจากต่อยเสร็จครับผม800,000ไปใส่800,000กลับไปหาเมียครับที่บ้านครับผมไปรับใช้เมีย คุณครูเขามาดูไอ้ครับผมคุณครูไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซครับคุณครูก็ทำงานนะครับผมแสงมันนี่แหละครับแสงมันนี่กลับบ้านครับต่อยเสร็จก็กลับบ้านพักผ่อนนะครับไปหาเมียหาลูกหาเต้า ครับทุกคนต่อยเสร็จก็กลับไปหาครอบครัวนะครับนะ ไอ้ลองวิจารณ์แสงมันนี่แน่จ้า นะครับนะ กำลังทำร่างกายอยู่ครับผม800,000เล็กไปใส่800,000เล็กกลับไปหาเมียที่บ้านครับผมนะไปรับใช้เมียเสาร์อาทิตย์นะครับนะ พอได้ไหมบ่าว ก็ไม่เงี้เนาะอร่อยนะ ก็ฝากหน่อยนะครับออโต้จุดอาวันนะเงินสะดวกกันคล่องแสงมันนี่กลับบ้านครับกลับบ้านแล้วครับต่อยเสร็จก็กลับไปพักผ่อนอยู่บ้านนะครับนะ แสงมันนี่แหละเอาจะถามหาแต่มันหลายตัวมันกลับบ้านตัวมันกลับไปหาลูกหาเมียมันเนาะมูเจ้าก็ได้ พี่คำเขาคอย บ่าวหลวง บ่าวหลวงมักเบาพื้นก้นพี่ บ่าวไปเอากระเทียมมาหน่อยไปนี่มีอยู่ พี่ โซบา
คือบ่ฮ้อนบ่คือพากันเปิดพัดลมไป
แบบแซ่บ ไอ้หลองด้วยเยอะไหมครับแสงมณีชนะไม่ได้เล่นครับ ผมไม่เงินเล่นหรอก จ่าพงมีรายการมาไหนครับ19นะครับนะ FC ไอ้หลองจากสุโขทัยขอพูดอะไรครับ เอาผมกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับเด้อบ้านนี้เด้อ ก็ไปติดตามช่อง YouTube วันฉลองเซเบอร์หน่อยแล้วก็ขอบคุณออโต้นะครับนะก็ฝากหน่อยครับเงินสะดวกคำตาสวดประค่าคุณเลียวคอย เอาซ้ำนี้นะครับเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับเด้อ